อะไรวะ เบ็ดไม่มีอาการ มันเป็นไปได้ยังไง หมายแบบนี้นะ มันต้องมีไอ้ช่อนแบบใช้เผาเกลือแบบ 5-6 โล เหยื่อก็ยังอยู่ดู เอ๊ะ แต่ดูจากเหยื่อแล้วเนี่ย ไม่มีปลาตอดเลย เกี่ยวไว้ยังไงอย่างนั้นเลยเข้ามาดูใกล้ๆดิ เห็นไหมเนี่ยลักษณะอาการอย่างนี้นะ มันบ่งบอกได้เลยนะว่าเนี่ย ต้องมีอะไรเข้ามากวนปลาแน่เลยถ้าโดยปกติแล้วเซียนเอกปักนะหมายแบบเนี้ยไอช่อน5 โล 6 โลต้องได้แต่ที่ไม่ได้เนี่ยคิดว่าหมายเนี้ยมีตัวอะไรเข้ามากวนอย่างเช่นพวกตัวเงินตัวทองแน่นอน มันอยู่เหนือความคาดหมายของเซียนเอกนะไม่งั้นนะโอ้โหวันเนี้ย ไอช่อนเผาเกลือตัวนี่ น่าเสียดายไม่เป็นไรมันก็ผิดพลาดกันได้บ้างนะตัวเงินตัวทองมันเป็นตามธรรมชาติ ความหมานมันอยู่ที่เซียนอยู่แล้วแต่ว่ามันมีเหตุที่ทำให้ปลามันไม่กินเบ็ดอ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยๆนะวันนี้ก็ได้ไอ้ดุกหนึ่งตัวปะ เดี๋ยวไปปิ้งไอ้ดุกกินกันดีกว่าอย่างน้อยๆก็มีกับข้าวแล้วล่ะปะนี่สรุปสุดแล้วก็ได้ปลาดุกตัวนึงนะโอ้โหก็ถือว่าหมานนั่นแหละเซียนเอกอะยังไงก็หมาน นี่แต่ตัวแค่เนี้ยดับเซียนเอกอะไม่เอาหรอกนี่เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน ปลดเบ็ดก่อนนะ อ่ะหลุดพอดีเห็นไหมหลุดแล้วโอ้ยเข้าตาด้วย นี่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเซียนเอกถึงหมานขนาดนี้ดูนี่ปลาดุก นะแล้วบ่อเลี้ยง <laughs> นี่แล้วได้ตัวมันน้อยไม่กิน <laughs> ก็ให้ชีวิตมันให้ชีวิตมันแหละปล่อยมันไปนะครับเราก็เอาไว้ ตกต่อนะครับก็ให้มันไซส์ใหญ่ๆหน่อยสุดท้ายเราก็เอามันขึ้นมากินอยู่ดีนะให้มันไซส์ขนาดนี้นี่ปลาบ่อบ้านเซียนเอกต้องขนาดนี้เท่านั้นถึงจะกินได้ตัวเท่านิ้วสมันนิ้วก้อยเนี่ย ไม่กิน